สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุย ในหัวข้อ การพึ่งพาอาศัยกัน ก็เป็นธรรมชาติ ของโลกนะ ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือว่าโลกสวรรค์หรือว่าโลกบาดาล หรือว่าโลกใดก็แล้วแต่ นะความว่าเป็นโลกโลกก็คือการ มีอยู่ดำรงอยู่ของสรรพสิ่งทั้งหลาย นะ ก็คือเป็นธรรมชาติว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ได้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน นะมีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน นะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พูดง่ายๆก็คือว่ามีทั้งผู้ให้ แล้วก็มีทั้งผู้รับ นะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในโลกของเราโลกมนุษย์เนี่ย ผู้ที่ใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า ผู้ที่มี มากกว่านะ มีสิ่งของเข้าของหรือร่ำรวยมากกว่า หรือผู้ที่มีความ รู้กว่ามีปัญญากว่าเนี่ยนะ ก็ ยังเป็นผู้ให้นะ มีคุณสมบัติหรือว่ามี ความ ที่เหนือกว่าเนี่ยนะ ก็จะสามารถเป็นผู้ให้ได้ ให้กับคนที่ด้อยกว่าหรือคนที่มีน้อยกว่าคนที่มีกำลังน้อยกว่า นะ ให้การสนับสนุน ให้การอุปถัมภ์ผู้ที่มี กำลังน้อยกว่าหรือผู้ที่อ่อนกว่านะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเราได้เห็นกัน อยู่ เป็นประจำอยู่แล้ว มันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้ให้ก็มีผู้รับอย่างที่ว่า ผู้รับเอง เป็นยังไงล่ะครับ ผู้รับเองก็ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงโอกาส ที่ผู้น้อย จะตอบแทนคุณได้ เขาก็ตอบแทนคุณ ก็เนื่องด้วยจากที่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมควร จะกระทำ ต่อผู้ที่มีบุญมีคุณต่อเรา นะครับ เรียกว่ามีความกตัญญูมีความรู้คุณกตเวทีก็คือการตอบแทนเมื่อมีโอกาส นะครับ อาจจะในรูปแบบของ ได้เงินได้ทองมาก็อาจจะตอบแทนหรือว่าการเลี้ยงดูตอบแทนก็ได้หรือว่ามีการช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของแรงงานก็ได้นะ เรื่องของกำลัง นะครับ หรือว่าตอบแทนเกื้อกูลสนับสนุนงานของท่านผู้มีคุณทั้งหลาย นะ ก็เป็นการคืนให้ท่าน นะเป็นสิ่งที่ ดี เป็นสิ่งที่เรียกว่าคนดีทั้งหลายเป็นเครื่องหมายของคนดี นะ เมื่อเคยได้รับแล้วเมื่อมีโอกาสที่จะตอบแทนหรือคืนท่านเราก็ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเห็นกันอยู่แล้วในโลกมนุษย์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมผู้ที่มีมากกว่ามีกำลังกว่ามีปัญญามีทรัพย์มากกว่า ต้องมา ให้นะต้องมาให้ผู้ที่ด้อยกว่า ก็เพราะว่ายิ่งให้ นะ ก็ยิ่งได้บุญได้กุศลได้บารมีนั่นเอง นะ จิตใจของ ผู้ที่เป็นผู้ให้ก็ สูงส่งมากขึ้น นะ มันมี สภาพแห่งความยิ่งใหญ่นะ กว้างขวาง นะมากขึ้นมากขึ้น มีพละมีบารมีมากขึ้น นะถ้าในรูปแบบอีกในส่วนที่เรามองไม่เห็นก็อาจจะเป็นรัศมีที่ ยิ่งใหญ่มากขึ้น มีพลังแห่งรัศมีมากขึ้น นะตามที่เราได้ยินได้ฟังมานะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้สั่งสมความดีหรือว่าบุญกุศลเหล่านี้ นะครับ มันก็เป็น บุญเป็นกุศลที่ติดตามตัว นะ ของพวกเราหรือว่าของผู้ที่ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาตินี่แหละ เมื่อไป ตายเมื่อตายแล้วไปเกิดในภพภูมิอะไรก็ บุญกุศลเหล่านี้ก็ติดตามตัวเราไป ติดตามดวงจิต ของเราไป ทุกภพทุกชาติ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดนี้เราก็เห็นว่าเป็นจริงตามที่พระพุทธองค์ พระศาสดาของเราได้ บอกได้สอนได้ชี้ทางเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ผู้ที่ทำความดีมากๆเข้า เมื่อ ตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยก็ไปจุติเป็นอาจจะเป็นองค์เทพเทวาเป็นนางฟ้า นะ ไปตามภพภูมิต่างๆนะไปเกิดในชั้นต่างๆวิมานต่างๆ ตามลำดับดังที่เราได้ยินได้ฟังมานะ อาจจะมีชื่อ เรียกนะองค์เทพเทวา ในตำแหน่งชั้นต่างๆแตกต่างกันไปนะ ไปจุติแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อในกฎแห่งกรรมมีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะครับเราก็จะเห็นว่าอ๋อ เมื่อ ผู้มีคุณหรือผู้ที่ทำความดีมากๆเข้าเมื่อ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอินทร์เป็นพรหมนะพระอินทร์พระพรหม เป็นพระยมพญานาคราชหรือไปเกิดเป็น มหาเทพทั้งหลายนะที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย <coughs> นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราก็ค่อยทำความเข้าใจไปอย่างนี้เราก็ทราบว่าอ๋อ จริงๆแล้วบุญกุศลหรือว่าความดีที่เราสร้างสมเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้หนีหายไปไหนจริงๆมัน ติดตามไป นะครับเมื่อ ดับจาก โลกนี้ไปแล้วก็ไปเกิดอย่างที่ว่า นะครับ เอาใกล้ตัวเข้ามาอีกอย่างเช่น พ่อแม่ของเราเนี่ย นะ เมื่อท่านได้จากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีความคาดหวังว่าโอ้คุณพ่อคุณแม่ของเรา จะไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์คุณพ่อจะไปเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาบนสวรรค์ นะ ทำบุญทำกุศลอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราก็หวังเพื่อที่จะ ส่งบุญส่งกุศลเหล่านี้ไปให้ดวงจิตดวงวิญญาณของพ่อของแม่ของเรา ให้ท่านได้รับเสวยบุญกุศลเหล่านี้ นะไป เสริมสร้างให้ท่านมีพลังมีรัศมีมากขึ้นให้ท่านมีความสุข ในภพของท่านมากขึ้น นะ อันนี้ก็ยังแสดงให้เห็นถึงคติหรือความเชื่อของเราว่าเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ว่าพ่อแม่ของเรา ที่ท่านได้ทำความดีทำบุญทำกุศล สั่งสมเอาไว้ตั้งแต่สมัยอยู่บนโลกของเราเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพ่อเป็นแม่เราที่เราเห็นตัวเป็นๆอยู่เนี่ยได้มีความสัมพันธ์เลี้ยงดูปูเสือเรามาเลี้ยงพวกเรามา เมื่อท่านได้ตายจากไปแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าด้วยความดีของท่านท่านต้องไปเกิด เป็นเทพเทวาเป็นนางฟ้านะ อย่างนี้เป็นต้นนะ นอกจากนั้นแล้วก็อย่างที่ว่า ต้องทำบุญไป เพื่อความมั่นใจ เราก็ยัง ต้องสร้างบุญสร้างกุศลไปให้ท่านอีกเนี่ย นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็เราก็ต้องยอมรับใน มิติที่ว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายเนี่ย ที่ เขาได้แตกดับนะหมายถึงว่าในสมัยที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยเขาได้ทำความดีไว้มากน้อยแตกต่างกันไปเมื่อดับขันธ์ หรือว่า ร่างกายมันแตกสลายไปแล้วดวงจิตดวงใจของเขาวิญญาณของเขาก็ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ว่า นะตาม ชั้นตามภูมิตามบุญบารมีที่สั่งสมไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องมีองค์เทพเทวาที่มีองค์ใหญ่องค์เล็กตาม ชั้นตามภูมิตามบุญบารมีอย่างที่ว่า นะยกตัวอย่างเช่นพระอินทร์เนี่ย เป็นคติหรือว่าศาสนาพุทธของเราก็ยังได้ เขียนเอาไว้นะครับว่า ท้าวสักกะเทวราชเนี่ยนะครับ เมื่อสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย นะครับท่านก็ เรียกว่า เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานชอบสร้างศาลาชอบสร้างถนนหนทางสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ไว้ให้กับมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย เวลาไปมาสัญจรหรือว่าเดินทางใกล้ๆจะได้มีที่พักที่อาศัย จะได้สะดวกนะ ก็ด้วย ผลบุญที่ ทำกุศลให้กับสาธารณชนทั้งหลายนี่แหละ เมื่อตายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ไปเกิดเป็น พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเทวราชนะ มัคคมานพ กับเพื่อนอีก32 คนรวมตัวเป็น33 คนเนี่ยนะ ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลสมัยเป็นมนุษย์ เมื่อตายไปแล้วก็ได้ไปเกิด เป็นท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ นะ เพื่อนๆทั้งหลายก็ ไปเกิดเป็น เทวดาเป็นเทพบุตรเหมือนกัน นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เห็นว่า ทุก ดวงจิตนะจิตวิญญาณทั้งหลายก็ไปจุติตามวาระของเขาตามวาระกรรม ตามวาระบุญ เมื่อเป็นอย่างนั้นเมื่อองค์เทพเทวาทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วแต่ว่าไปเกิดเป็น จุติเป็นองค์เทพเทวาทั้งหลายอย่างที่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเสวยสุขอย่างเดียวนะ บางองค์บางเนี่ย เมื่อเขามีโอกาสนะ เขาก็ยังมาเรียกว่า มาร่วมสร้างบารมีกับมนุษย์ทั้งหลายด้วย นะองค์เทพเทวาทั้งหลายก็มาร่วมอนุโมทนา กับมนุษย์ ที่ทำความดี นะ องค์เทพเทวาเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเมื่อไปเป็นเทพเทวาทั้งหลาย เขาทำความดีเองไม่ได้ เขาต้องอาศัยมนุษย์นะ ผู้ที่มีกายมีใจ เป็นการสร้างบุญ กุศลต่างๆแต่ว่า องค์เทพเทวาทั้งหลายนั้นนะ มี โอกาสก็คือว่า ท่านจะเรียกว่าอนุโมทนา นะ มีสิทธิ์อนุโมทนานะเมื่อท่านได้รับรู้หรือว่าได้เห็นด้วยญาณของท่านแล้วเนี่ย ท่านก็จะอนุโมทนาสาธุกับบุคคลที่ทำความดีทั้งหลาย นะ เพราะฉะนั้นองค์เทพเทวาทั้งหลายที่เมื่อท่านได้เล็งเห็นหรือว่า มีญาณเห็นเนี่ย ญาณนั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องไปเกี่ยวกรรมกับมนุษย์คนใด นะครับท่านก็จะเห็นคนนั้น ท่านก็จะสามารถที่จะอนุโมทนาสาธุนะกับคนนั้นๆนะครับเมื่อท่านอนุโมทนาสาธุแล้วเนี่ยท่านก็ได้บุญได้กุศล เป็นการสั่งสมเป็นการสร้างรัศมีสร้างบารมีของท่าน นะครับให้สุขสว่างให้ยิ่งใหญ่ให้มีพลัง ต่อไป นะ แต่ถ้าหากว่าองค์เทพเทวา องค์ใดไม่มีญาณ ไปสัมผัสสัมพันธ์กับมนุษย์ คนไหนแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถที่จะอนุโมทนาในวาระนั้นได้ นะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าองค์เทพเทวาเนี่ย <coughs> เมื่อมีหลายองค์ นะ มีหลายองค์แต่ว่า มนุษย์เนี่ย ก็มีหลายคนเหมือนกัน มีหลายโอกาสเหมือนกันที่มนุษย์ได้สร้างความดีแต่ว่าบางครั้ง องค์เทพเทวา บางองค์เท่านั้นที่จะได้รู้ได้เห็นว่ามนุษย์คนไหนที่ทำความดีแล้วท่านอนุโมทนาสาธุ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุ มีปัจจัยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ เป็น ไปจุติเป็นองค์เทพเทวาทั้งหลาย นะครับเมื่อ ท่านมีโอกาสได้รับโอกาสจากสวรรค์เนี่ยหรือว่า กฎสวรรค์ ได้ ยกเว้นหรือว่าให้สิทธิ์ของท่านในการที่จะ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับมนุษย์ ท่านก็มาช่วย หรือ บางครั้งนี่ก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ ขององค์เทพเทวา ยกตัวอย่างเช่นพระอินทร์เนี่ย เราก็ยังได้ยินคติที่ว่า เมื่อมนุษย์โลกนะ เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ความยากอะไรขึ้นมา อาสนะที่อ่อนนุ่มเนี่ยของพระอินทร์เนี่ย ก็จะแข็งกระด้างขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าจะต้องมีเหตุที่ พระอินทร์จะต้อง ลงมาช่วย นะ ส่งสรยานหรือส่งยานลงมาช่วยมนุษย์ว่ามีเหตุการณ์ อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับมนุษย์โลก จะต้องลงมาช่วย นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายท่านก็มีหน้าที่ในการที่จะมาสร้างความดีมาแก้ไขปัญหา ให้กับมนุษย์โลกด้วยเช่นกัน นะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่าไม่ว่าองค์เทพเทวาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายแหละ นะครับ ท่านก็ย่อม มีสิ่งที่ควรทำก็คือทำความดี นะทำความดีไม่ได้ก็ต้องอนุโมทนาความดี กับความดีของคนของมนุษย์หรือว่า อะไรที่เขาทำความดีนั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเรื่องการทำความดี มิได้จำกัดเฉพาะมนุษย์โลกเท่านั้น แม้แต่สัตว์เขาก็ยังต้องการทำความดีเช่นเดียวกัน เป็นพวกหมาพวกแมวเป็นนกหนูปูปีกเขาก็ต้องทำความดีของเขา ตามศักยภาพหรือตาม ชีวิตของเขาปัญญาของเขาที่เขาจะทำได้ นะ อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะต้องทำความดี ต้องเกื้อกูลกัน นะ ต้องสั่งสมบุญบารมีเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่ โลกนี้จักรวาลนี้ยังต้องมีอยู่ต้องดำรงอยู่ แต่การที่จะดำรงอยู่ให้เกิดความสมดุลนั้น นะครับนี้ไม่พ้นเรื่องของการทำความดี นะใครฉลาดกว่าใครมีโอกาสกว่า มันก็สามารถที่จะสร้างสมบุญบารมีได้มากกว่า นะใครมีสติปัญญาในทางเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย เขาก็สร้างความดีได้มากกว่า นะมากกว่าคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะมันก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิทำอะไรก็จะไม่เป็นสัมมา นะทำอะไรก็ไม่เรียกว่าไม่ถูกต้องสมบูรณ์ อาจจะมีผิดมีพลาดนะอะไรต่างๆหรือทำไปแล้ว นะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วอ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ต้องทำความดี นะต้องตอบแทนคุณ นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าการบวงสรวง นะ การบวงสรวงก็คือการที่เรา แสดงความเคารพ นะการกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีคุณนั่นแหละ นะยกตัวอย่างอย่างที่เล่ามา อย่างน้อยก็สมมุติว่าเรากตัญญูต่อพ่อต่อแม่ของเราที่ท่านได้ ล้มหายตายจากไปเราก็ยังมีการ ทำบุญไปหาการทำบุญก็เหมือนบวงสรวงนั่นแหละแต่พูดไปแล้วแต่ว่าการทำบุญในรูปแบบของศาสนาพุทธก็คือเป็นแบบที่เรา นิมนต์พระมาหรือว่าเราไปทำสังฆทาน หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ สรุปแล้วก็คือเป็นการให้เป็นการ สละนะสิ่งของหรือว่ามีอมิตร บูชา นะครับ ส่งไปให้ท่าน โดยผ่าน พระนะ โดยผ่านพระผ่านเณรผ่านพระสงฆ์เนี่ย นะครับทำพิธีให้ กรวดน้ำไปให้ส่งบุญไปให้ นะ แต่ถ้าเป็นองค์เทพเทวาอื่นๆนะ เราไม่ได้ใช้พิธีทางศาสนาพุทธ หรือว่าไม่ได้ใช้พระสงฆ์มา ช่วยเป็นกรณีพิเศษเป็นตามรูปแบบนั้น นะ ก็อาจจะเป็นการบวงสรวงที่ ทำเอง ก็ได้ หรือ เชิญเจ้าพิธี ที่มีความรู้มีความเข้าใจมาช่วย นะเป็นสื่อกลางเป็นตัวแทนหรือเป็น ตัวกลางในการ เชื่อม ไปยังองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น กับทางเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ ได้รู้ได้เข้าใจมากขึ้นว่าการ ที่เรานั้นได้ ถวายสิ่งของ อาหารข้าวหวานต่างๆให้กับองค์เทพเทวานั้นก็ เหมือนกับเป็นการ บูชาเป็นการคารวะเป็นการเคารพ นะต่อคุณงามความดีขององค์เทพเทวา นะบุญกุศลที่ท่านได้เคยทำไว้จน ได้เรียกว่าไปจุติเป็นองค์เทพเทวา ตามบุญตามกุศลที่ท่านได้ ทำเอาไว้นั่นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เสียหายอะไร นะครับ ข้าวของ อาหารข้าวหวานทั้งหลายนั้นนะ เมื่อเราได้บวงสรวงแล้วทำพิธีแล้ว เราก็จะได้นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอาหารกาย นะและที่สำคัญก็คือเป็นอาหารใจนี่แหละ นะครับเราได้มีความอิ่มใจว่าเรา ได้ตอบแทนหรือว่าเป็นการเคารพต่อองค์เทพเทวาทั้งหลายมหาเทพทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการที่เจ้าภาพเขาได้ มีจิตศรัทธาอันแรงกล้าเนี่ย ในการที่จะทำพิธีบวงสรวงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นะก็แสดงว่าอย่างน้อยเขาก็ อาจจะมีความเชื่ออย่างมากหรือ มีความ เรียกว่าพิสูจน์มาแล้ว ว่าเขาได้รับความเมตตา จากองค์เทพเทวาทั้งหลายที่เขาอาจจะสัมผัสสัมพันธ์ อาจจะด้วยความเชื่อมองไม่เห็นหรือว่า บางคนเขาก็อาจจะมีญาณหรือว่ามี สื่อสัมผัสได้ นะครับที่เขาติดต่อสื่อสารกันนั้น นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่แปลกเลยในการที่เขาจะได้ ทำพิธีบวงสรวงอย่างที่ว่า นะครับเพื่อเป็นการ ตอบแทนเป็นการบูชาคารวะองค์เทพเทวา นะครับ ตอบแทนผู้มีคุณนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ นะ หรือว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายนะครับ เราก็ยังดำรงอยู่ในเงื่อนไขหรือว่าข้อ ที่ทางพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ทุกดวงจิตนะทุกดวงจิตทั้งหลายเนี่ย มีหน้าที่ในการ ทำความดี ละชั่ว ต้องละชั่วนะ ทำความดี ทำจิตให้บริสุทธิ์นะอันนี้คือเส้นทาง ของการพัฒนา จิตวิญญาณทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณ บนโลกมนุษย์หรือว่าจิตวิญญาณบนโลกสวรรค์ หรือว่าโลกใดก็แล้วแต่เนี่ยนะที่มีจิตวิญญาณอยู่เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นมีหน้าที่ว่าอะไรอะไรที่มันไม่ดีนะที่เป็นความชั่วละเสียละไปเรื่อยๆละไปละไป วันนี้หรือว่าปีนี้ชาตินี้ละอันนี้ได้นะ ก็ละไปเรื่อยๆละเรื่อยๆนะจนกว่าจะละได้ ละความชั่วได้ทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็จะพัฒนา เลื่อนชั้นขึ้นไปตามลำดับนะ ในขณะเดียวกันไอ้ทำความดีมันก็มีหลากหลายในการทำความดีเช่นเดียวกัน นะมีทั้งหยาบมีทั้งละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปอีกก็ทำไปทำไปตามเหตุตามปัจจัย นะตาม กาลเทศะหรือตามบทบาทหน้าที่ของเราก็ทำความดีไป ในขณะเดียวกันจิตใจของเรานะครับก็ พยายามทำให้ เป็นจิตใจที่ มีความสะอาดนะ ไม่มีการปรุงแต่งไม่ยึดไม่ถืออะไรต่างๆนะไม่ยึดถือตัวตน นะ เพราะฉะนั้นในเมื่อจิตใจเบิกบานรู้สึกตัวอยู่บริสุทธิ์อยู่ เป็นผู้รู้เป็นผู้ดูอยู่เนี่ยมันก็ บริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น นะ แจ่มใสเบิกบานขึ้น รู้ตื่นเบิกบานมากขึ้นมากขึ้น มันก็เกิดความฉลาดเกิดสติปัญญาไปตามลำดับอยู่แล้ว นะครับ มีปัญญาละเอียดมากขึ้นมากขึ้นมันก็รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายนะ สาเหตุของการเกิดทุกข์ทั้งหลายมันมาจากอะไรอะไรอะไร นะตัวสติตัวปัญญาของเรามันก็จะเฉลยไปเฉลยไปอยู่แล้ว นะเมื่อเฉลยไปอยู่แล้วมันก็เกิดความรู้ความเข้าใจลึกซึ้ง อะไรที่เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์เนี่ยมันก็ละก็คลายของ ไปในตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกว่าจะเรียกว่าบริสุทธิ์ ขาวรอบนั่นแหละถ้าเปรียบเทียบ เรียกว่าบรรยายเรียกว่าอธิบายให้เข้าใจให้เป็นรูปธรรม เพราะเมื่อจิตใจเขาไม่ปรุงไม่แต่งไม่ยึดไม่ถือแล้วนะครับสักแต่ว่ารู้ดูเห็นแล้วมันก็สบายเลยครับเป็นพุทธะตื่นรู้ตัวอยู่ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับ ผู้ที่ปฏิบัติหรือว่าผู้ที่ พัฒนามาโดยลำดับอยู่แล้วนะครับ นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ขอให้วางใจได้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าพิธี นะ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ นะ หรือว่าผู้ที่มาร่วม งานมาร่วมอนุโมทนาสาธุเนี่ย นะครับก็ขอให้มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งงมงายอะไร นะ ขอให้เข้าใจว่าเรากำลังมาทำความดี มาแสดงความกตัญญูกตเวที นะครับ เราเชื่อในความดีเชื่อว่าคนที่ทำความดีนั้น นะครับเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยเขาก็จะ เรียกว่ามีความก้าวหน้าด้านจิตวิญญาณมีความเจริญทางด้านจิตวิญญาณ นะครับมีบุญมีกุศลไปจุติไปเกิด เป็น เทพเป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปตามบุญ ตามบารมีที่สั่งสมมานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าพิธีก็ขอให้เข้าใจว่าเราก็กำลังเป็นตัวกลางนะในการ ทำความดีเช่นกัน นะครับเขาให้โอกาสมาเป็นตัวกลางในการเชื่อมประสานสื่อสาร นะครับในมิติของสิ่งที่มองไม่เห็น นะ แล้วก็เชื่อมประสานมายังผู้เป็นเจ้าภาพ นะตลอดทั้งผู้มาร่วมงานทั้งหลาย ว่าวันนี้โอกาสนี้เราได้มาบวงสรวง นะเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าแต่ละงานแต่ละงาน ก็มีการบวงสรวง มากมาย นะ ตรงนั้นอาจจะเป็น องค์นี้นะเทพองค์นี้ตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกเทพองค์อื่น ซึ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่ตามเหตุตามปัจจัยของทางเจ้าภาพที่เขาได้สัมผัสสัมพันธ์ หรือองค์เทพเทวาที่มาร่วมสร้างบารมีกับบุคคลนั้นกับเจ้าภาพนั้นกับคนกลุ่มนั้น นะเป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าภาพเองก็เช่นเดียวกันก็ขอให้วางใจว่าเราได้ทำดีเช่นเดียวกัน นะครับ ผู้มาร่วมอนุโมทนาก็เช่นเดียวกันนะครับก็มาเป็นสักขีพยานมา ร่วมอนุโมทนา นะถึงแม้ว่าเรานั้น จะไม่ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ ลงทุนเยอะไม่ได้ เสียเงินเสียทองเยอะเหมือนเจ้าภาพเขาแต่ว่าเรามา ร่วมอนุโมทนาด้วยจิตด้วยใจก็เป็นบุญกุศลด้วยเช่นกัน นะ หรือเรามี ปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นข้าวเป็นของ นะหรือว่าแรงกายแรงใจที่เราพอช่วยได้ ในงานนั้นเราก็ช่วยเขานะครับเป็นการขวนขวายการงานเป็นการสร้างบุญได้เช่นเดียวกัน นะครับ นี่แหละนะครับก็เรียกว่าต่างคนต่างก็มาทำความดี นะ มาละความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์มาร่วมกันอนุโมทนา สาธุ นั่นคือแนวทางของการสร้างความดีการสร้างหรือว่าการพัฒนาจิตวิญญาณให้มันก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้มีความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ดี ตามเหตุตามปัจจัย นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้เป็นแนวคิดแนวทางไต่ตรองดูก็แล้วกัน นะครับถ้าหากว่าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฟังแล้ว เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ นะครับใน หลายๆมิตินะในหลายๆบริบท นะ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะ สู่ขวัญออนไลน์หรือว่าอยู่ในเพจคุรุเทพบารมี นะครับก็สามารถติดตามผลงานหรือว่า แนวคิดต่างๆของผมได้ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ